สวัสดีครับ อยู่กันกับ Gwent The Witcher Card Game นะฮะ ก็วันนี้อยู่กันกับ ID ใหม่ deck ใหม่เป็น deck Northern Realm นะฮะ เพราะว่า ID เดิมเนี่ย ผมเอากุญแจไปเปิดเล่นหมดแล้วนะ จริงๆ กุญแจช่วงต้นเกมมันสำคัญมากนะฮะ ก็เลยยอมทิ้ง ID เก่าแล้วก็มาเล่น ID ใหม่ เพื่อที่ว่าจะหาการ์ดมาใช้เนี่ยแหละ ส่วนแนวทางการหาการ์ดนะเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปแล้วกันนะ มาดูกันในรอบแรกนะเจอกับ deck ปีศาจนะฮะ monster ของผมนี่ก็ deck starter เลยนะฮะ แต่เป็นสายแบบ heal heal buff buff damage ก็อาจจะมีน้อยหน่อย เน้นยืนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวมาคัดเลือกการ์ดกันก่อนครับ Siege Tower ฮะ มีตั้ง 2 ใบเอาออกไปใบหนึ่งมาแล้วการ์ดหลักของเราฮะ คือใบนี้แหละ มีความสามารถคือเมื่อได้รับการ boost นะฮะ ก็จะโจมตีศัตรู1ครั้ง ทุกการ boost นั่นแหละ แล้วเราเล่นเป็นสาย boost ด้วย ก็จะมีโอกาสที่จะโจมตีลดแต้มศัตรูไปได้เรื่อยๆนะฮะ และในรอบแรกครับฝั่งเขาเริ่มก่อนนะฮะ ลงมาเป็น Nekker ฮะ แล้วก็ summon มาแน่นอนครับ ว่ากันว่าฮะ deck monster เนี่ยเป็น deck ที่เล่นง่ายที่สุดนะ เพราะว่าไม่ต้องจัดทีมอะไรมากมายฮะ อย่าง deck Northern Realm ที่ผมเล่นเนี่ย มันค่อนข้างจะต้องเน้นการจัดทีมนิดนึงอ่ะเดี๋ยวลงพระเอกของเราดีกว่าฮะ Tridam Infantry ฮะ แล้วก็จับ boost สักทีหนึ่งฮะ ด้วย skill leader นะฮะพอ boost เสร็จก็จะโจมตีศัตรูฮะ เป็นการสุ่มนะ1ครั้ง แล้วเขาก็ลงมาเป็น Ice Giant ฮะ โอ้โห แต้มทิ้งห่างเลยฮะ 14-5 ครับ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราค่อยๆต่อไป เราจะลงเป็น Temerian Drummer ฮะ อันนี้จะ boost เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ทางขวามือนะฮะ ก็คือพระเอกของเราทุกๆ turn นะ ก็ถ้าไม่ถูกฆ่าเนี่ย ก็จะ boost ทุกๆ turn เลย เรียกได้ว่าเอามา combo ได้เลยฮะสำหรับคู่นี้ แล้วฝั่งเขาฮะก็ลงมาเป็น Wild Hunt Rider ฮะ summon ออกมาอีกตัวหนึ่งเป็น 2 ตัว ดูเหมือนจะไม่หมดแค่นี้ สร้างเกราะให้ด้วย ผมมีการออยู่นะฮะ เอามาเก็บ damage 9ได้เลย แต่เดี๋ยวใช้ใบนี้ฮะ มีความสามารถคือเอามาทำลายการ์ดที่มีค่า provision ฮะ 4 แต้ม ซึ่งไอ้ค่านี้มันจะอยู่ทางมุมขวาล่างของการ์ดนะฮะ ตอนนี้เราก็จบ turn ไปฮะ แล้วก็โดนไปทุกรอบฮะ จะเห็นว่า Temerian Drummer ฮะ ก็จะ buff ให้ทุกรอบถ้าไม่ถูกทำลาย และ leader เนี่ยก็มี skill buff อยู่นะฮะ แต่ผมจะเก็บไว้ให้ Anna Strenger ฮะ รอบนี้เขาก็ลงมาเป็นอาร์สปอร์ฮะ ใบนี้ถ้าเราไปทำลายเขาเนี่ย ก็จะโดน damage 2 เหมือนตอนที่เขา deploy ลงมาฮะ deploy ลงมาก็ทำ damage 2 อย่างเงี้ยแหละฮะ แล้วก็อย่างที่เห็นนะดูเหมือนว่าเขาจะพยายามฆ่า Temerian Drummer ของเรานะ อ้าว แล้วไปสร้างเกราะใส่อาร์สปอร์นะฮะ บอกเลยว่าดีเลย เราจะได้ฆ่าอาร์สปอร์ได้ยากขึ้นนะ จริงๆใบนั้นฮะมันเกิดมาเพื่อตายอยู่แล้ว เอามาลงทำ damage 2 แล้วก็ตายทำ damage 2 ไม่คุ้มเลยนะที่จะสร้างเกราะโอเคฮะ ไปต่อกับตามแผนของเรานะฮะ ลงเป็น Anna Strenger ใบนี้ก็จะมีความสามารถคล้ายๆกับ Temerian Drummer ฮะ ก็คือ boost ให้เพื่อนร่วมทีมที่อยู่ทางขวามือ แต่ถ้า Anna Strenger เนี่ยมีพลังมากกว่า base ของการ์ดนะฮะ ก็คือ 4 ตอนนี้เป็น 5 แล้ว คือไม่ต้อง boost แล้ว ก็จะ boost ให้ทั้ง 2 ฝั่งเลย ทำให้พระเอกของเราเนี่ยทำ damage ได้ 2 ครั้งฮะ เพราะว่าได้รับ boost ทั้ง 2 ฝั่ง และเดี๋ยวเราเอาใบอะไรก็ได้มาวางทางขวามือของ Anna Strenger ก็จะได้รับผล boost เช่นกัน แต่ดูเหมือนว่าศัตรูจะไม่ยอมให้เราทำแบบนั้นนะฮะ เรียบร้อยหายไปแล้ว Anna Strenger ตอนนี้ก็เหลือแค่ Temerian Drummer ฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมโจมตีเขาหน่อยแล้วกันนะฮะทำ damage เป็นแถว 2 แต้มก็หายไป 2 ใบ แล้วก็จบ turn ฮะ รอบนี้เขาก็ลงมาเป็นอาบายานะ ability ของใบนี้ก็น่าจะปรับเปลี่ยนไปตามการ์ดที่เป็น Death Wish ของเขานะฮะ ซึ่งการ์ด Death Wish ของเขาก็คือ Archspore ใบนี้ก็เลยทำ damage 2เหมือนกับ Archspore นะ อ่ะ เดี๋ยวผม boost ให้ Temerian Drummer สักนิดหนึ่งฮะ ไม่ให้ตาย เพราะว่าถ้าตายเมื่อไหร่เนี่ยพระเอกของเราจะไม่ได้โจมตีแล้วนะฮะ เพราะว่าไม่ได้รับ boost แล้วเดี๋ยวมาทำลาย Ice Giant ของเขาฮะ เนื่องจากว่าผมจะเก็บการ์ดไว้ลงในรอบต่อไปนะฮะคิดว่าเขาน่าจะยอมนะ แต้มก็ห่างกัน7แต้มแต่การ์ดมันเหลือน้อยแล้ว อ้าวยังไม่ยอมเฮ้ย เรามีแกเราอยู่นะฮะ ก็จัดได้อยู่ คุ้มไหมที่จะลง <laughs> ดูเหมือนว่าเขาจะยอมเทไปในรอบแรกนะฮะ แล้วเราเล่นมาขนาดนี้แล้ว จะยอมได้ยังไงจัดไปเลยดีกว่า
Not your lucky day.
เรียบร้อยครับไซคลอปแล้วก็ตามอยู่เกือบ10แต้มอ่ะ แล้วเนี่ยครับพอไปฆ่าอัสปอร์อัสปอร์ก็จะทำ damage ใส่เรา2แต้มนะ ใบนี้ก็เหมือนกับห้ามฆ่าเวลาเจอนะฮะ ยอมได้แล้วมั้ง ไม่รู้จะลงอะไรแล้ว <laughs> ยังไม่ยอมเฮ้ย และใบนี้ฮะรู้สึกว่าจะไปกัดกินการ์ดที่อยู่ในสุสานนะฮะ แล้วก็เพิ่มให้ตัวเอง ซึ่งก็น่าจะไปกัดกินพวกไซคลอปที่มี damage 9 ก็เลยได้9แต้มตรงนั้นมาฮะ เป็น10 ตอนนี้ห่างกัน2แต้มเอง ไปให้สุดดีครับ เดี๋ยวผม boost Temerian Drummer สักหน่อยฮะ จะพยายามไม่ boost พระเอกของเรานะ เดี๋ยวเกิน9แต้มเขามีแกวเราเมื่อไหร่ฮะ จะตายเมื่อนั้น อ่ะ เดี๋ยวลงทหารไปตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถโจมตีได้1ครั้งเหมือนกัน และตอนนี้ก็9แต้มแล้ว ไม่รู้ว่าเขามีแกวเราหรือเปล่า รอดไปฮะ ไม่มีนะ รอบนี้ก็ลงมาเป็น Wild Hunt Navigator ฮะ boost ให้เพื่อนร่วมทีม 3 แต้มนะฮะ ตอนนี้ก็ตามอยู่ 2 แต้มกับการ์ดอีก 2 ใบ ผมว่าผมจัดสัก 1 แต้มโดยเอาทหารเนี่ยฮะ ยิงไป 1 แต้มตามอีก 1 แต้ม เอา Siege Tower ฮะลงไป แล้วก็ boost ตัวเองมาเป็น 7 ฮะ เมื่อวางตรงกลางระหว่างทหาร 2 ตัวนะฮะ แต้มตอนนี้ก็ค่อนข้างทิ้งแล้วกับการ์ดอีก 1 ใบจะยอมไม่ยอมไม่ยอมผมก็มีอีก 1 ใบฮะ ก็จะวัดกันไปเลยมาขนาดนี้แล้วเราต้องชนะแล้วล่ะ โอเคฮะ ยอมแล้วฮะ จบสักที โอ้การ์ดแทบไม่มีเล่นอ่ะ นี่แค่รอบแรกเองนะเนี่ย มาต่อกันในรอบที่2ฮะ รอบที่แล้วผมชนะนะ รอบนี้ผมก็เลยต้องลงก่อน แต่ดูจากการ์ดแล้วฮะ ไม่มีอะไรที่แบบว่าเป็นพระเอกในมือเราเลยนะ ในมือนี้มีแต่การ์ด buff การ์ด damage นะฮะ พูดง่ายๆคือเหมือนตอนนี้เรามีแต่ sup กับการ์ดเวทอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี tank ไม่มี carry เลย <laughs> ออกมาเป็น Temerian Drummer อีกอะไม่เป็นไรฮะ ผมมีแผนอยู่ก็คือยอมมันไปเลยรอบนี้ การ์ดในมือเราเท่ากันนะฮะ และถ้าเรายอมในรอบนี้เนี่ย เขาจะต้องลงการ์ดมา1ใบทำให้การ์ดในมือของเขาฮะ จะต้องน้อยกว่าในรอบที่3ฮะ เกมนี้ใครการ์ดเยอะกว่ามีโอกาสชนะสูงกว่า แล้วเดี๋ยวเขาต้องลงมา1ใบเพื่อที่จะเก็บชัยชนะนะ ลงมาเป็นอะไรก็ได้ฮะ ซึ่งเมื่อเขาชนะในรอบที่3เขาก็จะต้องลงก่อน และเราก็ไปลุยกันในรอบที่3ฮะ ลงมาเป็นไข่ฮาปี้นะฮะใบนี้ก็ถ้าถูกทำลายก็จะออกมาเป็นตัว แล้วก็เนี่ยแหละฮะเรามีการ์ดเยอะกว่าแล้ว1ใบ และในรอบต่อไปเขาก็ลงก่อนด้วย ซึ่งเกมนี้ฮะใครเปิดก่อนเสียเปรียบนะ <laughs> นั่นก็เพราะว่าเวลาเราจะ set up ทีมอะไรอย่างเงี้ยก็มักจะโดนทำลายจากคนที่ลงที่หลัง แล้วก็จั่วการ์ดมา3ใบ จะเห็นว่าตอนนี้ฮะผมมีการ์ด7ใบเขามี6แล้วเขาก็ได้ลงก่อนด้วย เราก็นำอยู่1ใบฮะซึ่งได้เปรียบมากๆเลย แต่เดี๋ยวหาพระเอกก่อน ไม่มีพระเอกเลยวะ โอ้โหพอได้อยู่ฮะพอได้อยู่ Lyrian Cavalry ฮะก็จะได้รับการ boost ตัวเองเมื่อเล่นการ์ดที่มีสถานะออเดอร์นะ ซึ่งก็พอมีอยู่บ้างนิดหน่อยอ่ะดูสิว่าเขาจะลงใบอะไร ออกมาเป็น Alpha Werewolf ฮะใบนี้ฮะมีผลกับเราเยอะอยู่นะ เพราะว่าเราไม่สามารถกำจัดใบนี้ได้ เพราะใบนี้มันมี buff immunity ฮะทำอะไรไม่ได้เลย ไม่สามารถตกเป็นเป้าหมายได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวลงพระเอกของเราไปก่อนแล้วกันนะฮะเป็น Lyrian Cavalry แล้วก็อาจจะ boost ให้สักนิดหนึ่งฮะเพื่อไม่ให้ตาย แล้วก็จบ turn ฮะ หมดกันพระเอกเรา ตอนนี้ในเกมก็อาจจะเหลือแต่ sup แย่แล้วฮะแบบนี้อ่ะเนี่ยฮะผมเอาการ์ดไปทำลายเขาไม่ได้นะ การ์ดวงการ์ดเวทอะไรทำลายเขาไม่ได้เลย บาลิสต้าเอาลงไปก็ยิงไม่ได้นะ เพราะว่าสถานะ immunity โอเคงั้นเดี๋ยวผมลงใบนี้ดีกว่า มีความสามารถก็คือจะโจมตีศัตรูที่อยู่ในแนวหลังฮะ ซึ่งเขาไม่มี แต่ผมก็ไม่รู้จะลงอะไรเหมือนกัน ฝั่งเขาก็ลงมาเป็นกรูนะฮะ กัดกินใบที่อยู่ในสุสานฮะ เนี่ยฮะ deck monster damage มันจะเยอะมากๆเลย และ Alpha Werewolf ฮะก็จะเพิ่มพลังตัวเองได้นะ เมื่อลงการ์ดที่มีค่าพลังมากกว่า Alpha Werewolf ฮะ ตอนนี้ผมก็ไม่มีตัวเลือกอะไรแล้วฮะ นอกจากว่าจะ sup มาคู่กับ sup แล้วก็ boost กันไป นั้นคะแนนไปนะฮะ อ่ะ Temerian Drummer ฮะ ไม่ลงตอนนี้เนี่ยจะลงไม่ทันแล้วนะฮะ เพราะว่าเหลือรอบอีกไม่กี่รอบฮะ ต้องพยายามให้ Temerian Drummer เนี่ย boost เพื่อนของเราฮะให้ได้มากที่สุดนะ ตอนนี้ฮะฝั่งเราก็น่าจะได้แต่ boost คะแนนสู้อย่างเดียวฮะทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าการ์ดออกมาแค่นี้ ฝั่งเขาก็ลงมาเป็น Wild Hunt Navigator นะฮะ มา boost เพิ่มอีก 3 แต้มนะ ตอนนี้ก็ตามอยู่ถึง 10 แต้มเลยอะแต่เราก็มีการ์ด boost อยู่ มีการ์ดเวทอยู่ทำ damage ได้อีก 5 นะฮะ ไปฮะ บาลิสต้ายิงไป 1 ดอก เอาใครดี เอาใครดี เอา Wild Hunt Navigator ดีกว่าฮะ เอาให้ตายไปเลยใบหนึ่ง แล้วก็จบ turn ฮะ ตอนนี้ก็จะ boost แข่งกันอย่างเดียวฮะ มาอีกแล้วครับการ์ดสถานะ Consume ซึ่งก็น่าจะกัดกินเพื่อนร่วมทีม boost มาอีก 2 แต้ม ตามอยู่ค่อนข้างเยอะเลยฮะตอนนี้ แต่ฝั่งเขาเนี่ยก็เหลือการ์ดใบสุดท้ายแล้วนะครับ เรายังมีการ์ด boost อยู่อีก 2 ใบ แล้วก็การ์ดเวทใบหนึ่งบาลิสต้าก็ยิงตอดไปได้ทีหนึ่งฮะ skill leader กันหน่อย cooldown 2 รอบนะสำหรับ skill leader อ่ะค่อยๆตามมาละมี Prince Stennis อยู่นะฮะก็มา boost ให้อีก 4 แต้มเมื่อวางด้านหน้านะโอเค เท่ากันแล้วแล้วก็นำแล้ว1แต้มที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับใบสุดท้ายของเขาฮะเรายังมี Thunderbolt อยู่แล้วก็การ์ดเวทอีก1ใบฮะลดได้อีก5แต้ม เอาแบบนี้ก็ชนะสิฮาฟนะฮะตามอยู่แค่2แต้มนะใช้แค่การ์ดเวทตรงนี้ฮะก็ดำแล้วครับเรียบร้อยฮะแล้วก็เดี๋ยวลองดูฮะว่าจะได้เท่าไหร่ Thunderbolt ฮะลงไปแล้วก็ boost ให้ได้อีก2คนนะครับแล้วก็มี skill leader อีกทีหนึ่งสกอร์ก็น่าจะจบไปที่29แต้มนะฮะเรียบร้อย นี่คือ deck สาย boost นะฮะหลักๆคือหาพระเอกให้เจอ <laughs> ซึ่งใน deck หนึ่งมันใส่ซ้ำได้แค่2ใบแล้ว deck ของผมฮะมันยังเป็น starter อยู่การ์ดของผมยังไม่เยอะมากนะฮะแต่มาได้ขนาดนี้ก็โอเคละอ่ะเดี๋ยวไปดูกันในเกมดีกว่าฮะกับ deck เดิม โอเคฮะสู้กับ deck เดียวกันนะฮะแต่ ability คนละอย่างกันฝั่งเขานี่จะเป็นแบบสถานะ seal นะบางใบฮะมันลงแล้วต้องรอออเดอร์รอ1รอบฮะใช้สถานะ seal เนี่ยเปิดได้เลยไม่ต้องรอและในรอบแรกครับพระเอกของเราไม่เจอเลยฮะไม่มีการ์ดยืนเลยมีแต่ buff ใส่ buff มาเยอะแยะเลยก็เราก็มาฮะเครื่องยิงนี่ก็เอามายืนเหมือนเมื่อกี้ได้นะแต่มันค่อนข้าง fix อะว่าจะทำ damage ให้แนวหลังนะฮะ Chameleon Drummer สุ่มไปก็ไม่เจออะไรดีๆอ้าวโหพระเอกไม่มีเลยจริงๆในรอบนี้ฮะเราอาจจะต้องเน้น buff กันเหมือนเดิมนะอ่ะเดี๋ยวเอาตัวไม่สำคัญฮะลงไปตายก่อนนะฮะแล้วก็ boost ให้อีกนิดหนึ่งพยายามใช้บ่อยๆฮะบีก็ใช้ฮะเพราะว่ามัน cooldown 2รอบแต่สำหรับเขาฮะ ability ของเขามันใช้ได้3ครั้งต่อ1เกม และเขาก็ลงมาเป็น Tridam Infantry ฮะใบนี้เจอทีไรต้องรีบเก็บนะฮะผมมีการ์ดเวทอยู่เอามาเก็บได้แต่กลัวขาดทุนเดี๋ยวรอ5แต้มก่อนก็ได้อาจจะปล่อยให้เขาแบบย่ำใจไปก่อนการเราก็มีนะฮะปล่อยให้ก้าวไปก่อนเลยก็ได้แล้วค่อยเก็บทีเดียวอะไรเงี้ย <laughs> เนื่องจากไม่รู้จะลงอะไรฮะก็ต้องลงเป็น Reinforced Trebuchet ไปนะฮะแล้วก็ buff เอ้าไม่น่า buff เลยเป็น9แล้วนี่หว่าเสี่ยงมากเลยฮะเสี่ยงโดนแกเรามากเลยฮะไม่รู้ว่าเขาจะใช้หรือเปล่า แล้วก็มาจริงๆด้วยครับโอ้โห มือไวไปนิดนึงนะไม่น่ากด buff ให้เป็น9เลยโอเคฮะไม่เป็นไรฮะพลาดเองฮะมีอีกใบหนึ่งฮะแล้วก็ boost เหมือนเดิมฮะแต่ boost แค่1นะจากการใช้ skill leader นะฮะเวลาเล่นก็พยายามอย่าให้แต้มมันเกิน9นะฮะอาจจะเลี้ยงไว้แค่7แค่8อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในช่วงระยะปลอดภัย แล้วก็เริ่มมาแล้วฮะแอนนาสเตงเจอร์ฮะเนี่ยครับ deck Northern Realm เนี่ยก็จะประมาณนี้แหละโอ้โหแล้วมาวางตรงกลางเลยรอบต่อไปฮะเขาอาจจะ boost ให้แอนนาสเตรนเจอร์ตอนนี้เราก็มีตัวเลือกนะว่าจะเก็บพระเอกหรือจะเก็บแอนนานะฮะผมก็เลือกเก็บพระเอกไป แต่พอตอนตัดต่อคลิปเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราน่าจะเก็บแอนนานะเพราะว่าแอนนานี่มัน boost ได้เรื่อยๆ แล้วก็ลงมาอีกแล้วฮะแต่สำหรับไอตัว Tridam Infantry เนี่ยถ้าไม่ได้รับ boost เนี่ยมันก็ไม่น่ากลัวนะฮะและเขาก็ไม่ได้เล่นสาย boost ด้วยทำให้รอบที่แล้วฮะมันควรจะเก็บแอนนานะอ่ะเดี๋ยวมา boost ให้แอนนาฮะและแอนนาเนี่ยก็จะ boost ให้ทั้งสองฝั่งเลยแบบเนี้ยฮะคือถ้าเลือดแอนนาเนี่ยมากกว่า4นะฮะเธอจะมีความสามารถในการ boost ทั้งสองฝั่งซึ่งต่างจากของเขานะของเขาเลือด4 boost แค่ฝั่งเดียวกับเราไม่ได้นะฮะ ถามว่าคุ้มไหมที่ใช้นะผมว่าจังหวะนี้มันไม่มีอะไรเล่นน่ะและในรอบนี้เราเป็นคนเปิดก่อนนะซึ่งถ้าเราชนะในรอบที่เปิดก่อนเนี่ยมันจะเป็นผลดีกับเรานะครับตอนนี้เราก็จะต้องพยายามเลี้ยงแอนนาฮะไม่ให้ตายแล้วก็ทำยังไงก็ได้ฮะให้เราชนะนะฮะส่วนการที่ผมลงเนี่ยมันก็สามารถ boost ให้แอนนาได้แอนนาเลือดมากกว่า4ครั้งหนึ่งแล้วก็ boost ให้ทั้งสองฝั่งเหมือนเดิมนะ และรอบนี้ครับเขาลงมาเป็นการ์ด boost ฮะซึ่ง boost ตรงเนี้ย boost ได้4ครั้งแล้วก็มาให้ Tridam Infantry ฮะ4ครั้ง damage 4รอบไปฮะ โอ้โหแอนนาต้อง boost ใหม่อีกแล้วโอ้โหแล้วก็โดนอีก2รอบฮะจากการจบ turn นะฮะโอเคเรามี Medic อยู่สามารถ boost ได้2แต้มนะแล้วถ้าเราวางตรงกลางเนี่ยก็คือได้ทั้ง2ฝั่งนะฮะ
What do you want of me?
เนี่ยครับแอนนากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วผมจะ boost ให้การ์ดที่เพิ่งลงไปดีกว่านะจะได้ไม่โดนเก็บนะฮะเพราะว่าเดี๋ยว Tridam Infantry เนี่ยมาตีแต้มเราเนี่ยจะเสียไปนะฮะ โอเคฮะคะแนนของเราก็ไม่ได้น่าเกลียดนะฮะตามอยู่แค่1แต้มแล้วผมมี Geralt of Rivia เนี่ยมาเก็บ Tridam Infantry ของเขาได้ฉับเดียวจบเลยฮะ แต่ก็ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สู้ต่อนะฮะโอเคฮะเขาผ่านละเราก็Temerian Drummer นี่ผมว่าเก็บไว้ใช้กับพระเอกของเราดีกว่าเดี๋ยวลงเป็น Siege Tower ฮะลงไปเป็น7แต้มแล้วก็จบ turn ไว้แค่นี้ฮะรอบนี้เราก็ชนะอยู่ นะฮะชนะไปด้วยคะแนน 30-24 ฮะแต่ปัญหาคือการ์ดของเราเนี่ยเหลือแค่2ใบแต่ของเขามี4ใบและรอบต่อไปเนี่ยเราก็เปิดก่อนด้วยฮะซึ่งการ์ดของเราน้อยกว่า2ใบฮะผมว่าผมจะทำวิธีเดิมอะคือในรอบที่2อะเปิดมาก็ปล่อยผ่านเลยบังคับให้เขาลงการ์ด1ใบฮะเนี่ยครับการ์ดของเรามีแค่5ใบฝั่งเขา7ฮะและพระเอกของเราก็มาแล้วฮะมาพร้อมโล่ด้วยโล่นี้เป็น artifact นะฮะทุกรอบเนี่ยก็จะสามารถ boost ให้เพื่อนร่วมทีมได้รอบละ1ครั้งนะฮะซึ่งมี4ชาร์จซึ่งก็เอามา combo คู่กับพระเอกของเราได้ฮะก็มี Temerian Drummer มา combo เซตเดิมนะแต่สำหรับของเขาเนี่ย Tridam Infantry ก็ใช้ไปแล้วฮะ Geralt of Rivia ก็ใช้ไปแล้วฮะนั่นก็เท่ากับว่ารอบนี้เราสามารถ boost ได้มากกว่า9แต้มเลยเพราะว่า Geralt of Rivia ใส่ได้แค่ใบเดียว แต่เอาเข้าจริงๆครับมันก็จะมีการ์ดอื่นที่คล้ายๆกับ Geralt of Rivia อยู่แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมีไหมนะฮะมือใหม่อาจจะยังไม่มีแล้วก็อย่างที่บอกครับคือปล่อยผ่านไปเลยฮะให้เขาลงการ์ดมาใบหนึ่งอย่างน้อยฮะให้เราตามการ์ดอยู่1ใบพอตอนนี้เราเสียเปรียบมากเลย และการ์ดที่เขาทิ้งมาฮะก็เป็น Ronwid the Incessant นะฮะก็จะ boost ตัวเองครับ5แต้ม แต่ก็มีสถานะพิเศษอยู่ก็คือเมื่อเล่นการ์ดที่เป็นทหารนะฮะลอนวิดเนี่ยก็จะโผล่มาอีกครั้งหนึ่ง แต่จะโผล่มาแค่1แต้ม การ์ดใบนี้ฮะก็อาจจะมาเป็นตัวเปิดมากกว่า แล้วก็เมื่อตายอยู่ในสุสานก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่ได้แย่นะที่จะทิ้งการ์ดใบนั้นนะฮะเพราะใบอื่นอาจจะดีกว่า และ Tridam Infantry ของเราฮะมา2ใบเลย แต่เรามี Drummer แค่ใบเดียวนะฮะ ไม่เป็นไรฮะมี Skill Leader อยู่ เดี๋ยวเราสุ่มหาการ์ด boost กันหน่อยฮะมาเป็นการ์ดเวท ไม่รู้จะทิ้งอะไรเลยฮะ ว่าเอาใบนี้ดีกว่า ได้แล้วครับ เป็น Prince Zenith เอามา boost ให้ Tridam Infantry ฮะทำ damage ได้เหมือนกันนะ และในรอบนี้ครับฝั่งเขาเริ่มก่อนนะฮะ เปิดมาด้วย Reinforced Trebuchet เลย นั่นก็เท่ากับว่าแนวหลังเราห้ามวางเลยนะฮะ เหมือนเป็นการปิดไป1แนวเลย 1แถวเลย ก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะฮะ เดี๋ยวลงมาเป็นพระเอกเลยละกันฮะ Tridam Infantry ฮะ แล้วเดี๋ยวให้ Skill Leader เนี่ยไป buff ทำ damage 1ไปเลย
Awaiting your orders.
เนี่ยฮะลอนวิดก็จะโผล่มาจากสุสานนะฮะเวลาเล่นการ์ดทหาร แล้วเดี๋ยวใบต่อไปเนี่ยเราอาจจะลงเป็น Drummer นะฮะมา boost ให้ Tridam Infantry ทำ damage เรื่อยๆทุกรอบ ฝั่งเขาก็ลงมาเป็น Siege Tower ฮะ Siege Tower นี่ลงเดี่ยวๆก็ได้ แต่มันจะ regen 3 รอบนะฮะ7แต้มเท่าเดิม ถ้าไม่อยากรอก็คือลงระหว่างทหาร 2 ตัว จะขึ้น 7 เลยไม่ต้อง regen ไปฮะ ตามแผนของเราฮะ Temerian Drummer นะฮะลงไป buff แล้วก็ทำ damage ทุกรอบ
Left, right, left, right.
ดูเหมือนว่าฝั่งเขานี่จัดหนักไปแล้วนะฮะในรอบแรก รอบนี้นี่ไม่ค่อยมีอะไรเลย อาจจะต้องมาเล่นสาย boost แข่งกันนะฮะ แต่ฝั่งเขา ability เนี่ยก็ไม่ใช่ boost ซะทีเดียว ก็ต้องรอดูฮะว่าจะเป็นยังไง โอ้โห และมาเป็นสถานะล็อกโดนใส่พระเอกของเราแน่นอนฮะ เนี่ยคือทำให้พระเอกของเราเนี่ยโจมตีไม่ได้ละ ติดสถานะล็อกฮะ ability ของการ์ดใบนั้นจะไม่ทำงานฮะ โอเค ผมมีอีกใบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราเอา Skill Leader ฮะมา buff แล้วก็ทำงานกันเลยฮะ โจมตีกันเลย พอจบ turn Drummer ก็จะ buff ให้อีกรอบหนึ่งโจมตีอีกรอบหนึ่งฮะ โอเค จบ turn แค่นี้ฮะ แล้วเดี๋ยวตัวต่อไปเราสามารถเอา Siege Tower เนี่ยวางระหว่างทหาร 2 ตัวได้นะฮะ ฝั่งเขาก็เป็น Field Medic นะฮะ เอามา buff 2 ตัว แต่ก็ได้แค่นี้ละฮะ และดูเหมือนว่า ability ของฝั่งเขาฮะ ก็ถูกใช้งานแบบไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ ก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่แล้วนะ ในช่วงนี้ก็อาจจะมีผู้เล่นใหม่เยอะอยู่นะฮะ เราก็จะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับผู้เล่นใหม่ด้วยแหละฮะ อ่ะ Siege Tower ฮะ ลงไประหว่างทหาร 2 ตัวนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยแหละฮะ Tridam Infantry เป็นทหารนะ ก็ได้ 7 เลย Siege Tower ของเขาก็ 7 แล้วเช่นกันนะ แต่ต้องรอ 3 รอบฮะ หยิบออกมาเป็น Temerian Drummer นะฮะ ก็มา boost ทางขวามือของ Temerian Drummer นะฮะ ก็คือ Field Medic ฮะเนี่ยฮะ ก็จะ boost ทุกรอบ ก็จะเป็นการแข่งกัน boost แล้วตอนนี้ แต่ฝั่งเรานี่มี Tridam Infantry ฮะทำ damage ทุกรอบ เรียกได้ว่าสลับกันนะฮะ ในรอบแรกเขาทำ damage เรา boost มาในรอบนี้ฮะ เราทำ damage และเขา boost แข่งไป โอเคฮะ ปิดเลยละกันฮะ5แต้มพอดีฮะ ไม่รู้จะลงอะไร เอ้ยจริง ๆ ลง artifact ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะกินเวลา 4 รอบฮะพลาดไปนิดหนึ่งแต่ตอนนี้คะแนนก็นำอยู่ค่อนข้างเยอะละ มาอีกแล้วครับ Field Medic ฮะ ก็มา boost ให้ tower เป็น 9 แล้วฮะ เรามี Witcher หรือแกรออลิเวียเนี่ย มาปิด job ได้เลยนะฮะ แต่เดี๋ยวเอา artifact ที่ลงไปก่อน เดี๋ยวจะไม่ได้ boost ใช้เวลาตั้ง 4 รอบฮะ เพราะว่ามี 4 ชาร์จนะ ใช้ได้ชาร์จละรอบเท่านั้นเองนะครับ เนี่ยครับ รอ cooldown ไป แต่ถ้ามี ability ของศัตรูเนี่ยศัตรูใช้ ability ที่เป็น seal นะ ก็จะมารี cooldown ฮะทำให้ใช้ได้เลย ไม่ต้องรอ แล้วฝั่งเขาก็เป็น Siege Tower อีกใบหนึ่งฮะ เรียกได้ว่ารอบนี้เขาเน้นป้องกันอย่างเดียวนะฮะ แต่ก็ไม่มีทหารนะทำให้ต้องรอ 3 รอบฮะ กว่าเลือดจะขึ้นมาเดี๋ยวผมใช้ skill leader ฮะ ให้พระเอกของเราฮะโจมตีครับ เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ก็จะมีตัวเลือกนะว่าเราจะลงสเตนิตเลยดีไหม หรือว่าจะเอา Witcher ลงไปเก็บ tower ดี ผมว่าเขาอาจจะมีการ buff อะไรอีกอะ่ะ ผมเก็บไว้ปิด job ดีกว่าฮะ เดี๋ยวเอา Prince สเตนิตลงไปวางแนวหลังนะฮะ แล้วก็ boost 4 ตัวเล่นแบบ safe safe ไปก่อนนะฮะ ก็ไม่อยากให้พระเอกของเราฮะ มีแต้มเยอะ กลัวว่าจะโดนกำจัดไปทีเดียวเนี่ย จะหายหมดนะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูฮะ ตัวที่มีสถานะล็อกเนี่ย เมื่อได้ผล boost เหมือนกันฮะ จะโจมตีหรือไม่นะฮะ เนี่ยฮะ ไม่โจมตีนะฮะ สถานะล็อกก็เหมือนกับเอามาปิด ability ติดตัวนะฮะ แล้วก็โจมตีไปอีกรอบหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกรอบหนึ่งฮะจากดัมเมอร์ แต่ไปตี Siege Tower ฮะ เลือดน้อยกว่า 9 แล้วฮะ แกเราของเราไม่ได้เก็บเลย ว่าจะปิด job สวยๆ ก็ได้แต่หวังว่าการ์ดใบนี้เขาจะลงมา buff Siege Tower หรือเปล่าฮะ Prince เรนิสมาแล้ว วางตรงไหนฮะ วางหน้าได้ 4 วางหลังได้ 1 4 ตัว วางหลังฮะได้ 1 4 ตัว แล้วก็ไม่ได้ buff Siege Tower ฮะ โอ้โห ไม่ได้ปิด job เลย เหงาไปเลยฮะ แกรอออฟลิเวียของเราฮะ อ่ะโจมตีไปก่อนแล้วก็ลงแกรอไปฮะ ไม่มีตัวเลือกอะไรละ แต่คะแนนก็นำอยู่ ก็ได้แต่หวังว่าใบสุดท้ายของเขาจะไม่มาพลิกเกมนะฮะ อ่ะออกมาเป็น Thunderbolt ฮะ boost 3 แต้มให้ 2 ตัวตอนนี้มี 32 แต้มนะฮะ แล้วเดี๋ยวดัมเมอร์บวกอีก 1 เป็น 33 ก็เป็น 39 นะ โอเคฮะ คะแนนไม่ถึง ถือว่าเราชนะ ก็เป็นบทเรียนนะฮะสำหรับแกลอลิเวียอ่ะดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช้ชาร์จด้วยนะฮะ เมื่อกี้ก็เป็น 40 ต่อ 45 ถ้าเขาใช้ชาร์จนะ ก็ยังแพ้อยู่ดี แต่ถ้าแกเราเนี่ยไปเก็บ Siege Tower เนี่ย มันจะไม่เสี่ยงขนาดนี้ <laughs> ถือว่าเป็นบทเรียนสำหรับผมนะฮะ โลภมากไปหน่อยนะ อยากเก็บแต้มเยอะๆ แต่ก็เนี่ยแหละฮะ เสี่ยงเหมือนกัน <laughs> อ่ะตอนนี้ฮะก็มีกุญแจอยู่ 10 กว่าดอกครับ แล้วก็ได้ reward จากพวกการทำ quest ทำ achievement อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเมื่อเราเล่นชนะเนี่ยก็จะได้กุญแจด้วยนะ ซึ่งกุญแจตรงเนี้ย ID เก่าเนี่ยผมไปเปิดเล่นมั่วซั่วไปหมดนะฮะ จริงๆแล้วฮะสำหรับมือใหม่นะที่เข้ามาเล่นแล้วเปิด ID ใหม่อะไรเงี้ยมันสำคัญมากเลยในการใช้กุญแจฮะหาการ์ดต้นเกมนะ โดยการอัพไอเนี่ยฮะ ซึ่งมันก็คือเหมือนกับ point เอาไว้เปิดกล่องสุ่มนั่นเอง หลักๆฮะอย่างแรกเราอาจจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะเล่น deck ไหนฝ่ายไหนนะฮะ ซึ่งใน ID เนี้ยผมจะเล่น Northern Realm ก่อน เราก็จะอัพโดยการเน้นเก็บออไปก่อน อันอื่นเนี่ยอาจจะข้ามๆไป และจากที่ดูไกด์นะฮะก็คือพยายามอย่าอัพไอเศษการ์ดนะฮะที่เป็นรูปเศษการ์ดเพราะว่ามันค่อนข้างหาง่ายนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่ หลักๆเนี่ยเราจะเอาออเป็นหลักนะฮะหรือถ้าใครอยากเปิดหีบก็เปิดได้เลยนะมันจะได้ เซตการ์ดฮะในฝ่ายนั้นๆ อย่างเดียวเลยไม่สุ่มฝ่ายอื่น ซึ่งต้นเกมเนี่ยอาจจะยังไม่ต้องมีก็ได้ เราอาจจะต้องหา Neutral Card ไปก่อน การ์ดที่ใช้ได้ทุกฝ่ายฮะ ตรงนั้นครับมันจะสำคัญมากกว่าในช่วงต้นเกมนะ แต่เดี๋ยวผมจะลองเปิดกล่องให้ดูนะ ระหว่างกล่องปกติกับกล่องที่เฉพาะฝ่ายหรือ deck นั้นๆนะฮะ เนี่ยฮะได้มา 2 กล่องแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลองดูนะฮะว่ามันต่างกันยังไงนะ เนี่ยฮะมาที่ shop ฮะเห็นว่าเกมนี้เนี่ยไม่ต้องเติมก็เล่นเทพได้นะเพราะการ์ดฮะเราก็ฟาร์มได้แล้วก็เลือกกล่องฮะหลักๆ คือเขาแนะนำให้เปิดกล่องที่เป็น base ก่อนนะฮะเพื่อที่จะหา Neutral Card ก็คือการ์ดที่ใช้ได้ทุกฝ่ายนั่นแหละนะฮะผมก็ใช้ออซื้อนะก็หาได้จากการอัพ reward กุญแจก็หาได้จากการเล่นชนะนั่นเองนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องปกติก่อนฮะเนี่ยฮะกล่องปกติมันก็จะมีผสมผสมกันนะ เรามี monster 1ใบฮะแล้วได้ Northern Realm มา 3 ใบฮะตรงกลางก็สามารถเลือกได้ฮะว่าจะเก็บใบไหน การ์ดใบไหนฝ่ายไหนก็ลองสังเกตที่สีฮะอย่างสีน้ำเงินฮะมันจะ Northern Realm ฮะสีน้ำตาลตรงนี้มันจะเป็น Neutral ใช้ได้ทุกฝ่ายนะสีม่วงก็จะเป็นสกิลก้าก็ลองเลือกการ์ดที่ยังไม่มีก่อน หรือว่าหยิบเป็นการ์ด Neutral มาก่อนก็ได้นะเพราะว่าเราเปิดกล่องเพื่อหาสิ่งนี้ฮะ ส่วนกล่องอีกแบบหนึ่งฮะที่ผมแลกมานะฮะตรงนี้มันจะได้การ์ด Northern Realm หมดเลย แต่เวลาเล่นจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เล่นแต่การ์ด Northern Realm ไงเราจะต้องเล่น base card ด้วยไปคู่กับ Northern Realm ฮะ base card ก็เลยสำคัญไม่แพ้กันนะฮะ Northern Realm เนี่ยเหมือนกับเอามาเสริมฝ่ายนั้นๆให้แกร่งขึ้น นี่คือผมไปหาข้อมูลมานะฮะแล้วก็มาแชร์มาแบ่งปันสำหรับคนที่ดูแล้วก็อยากเล่นนะก็ลองโหลดเข้ามาเล่นได้ฮะตามลิงก์ด้านล่างเลยนะฮะเล่นบน Steam สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ หากคุณชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมฮะ สวัสดีครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดการ์ดพวกนี้เพิ่งเล่นใหม่เหมือนกันฮะ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ใบไหนดีใบไหนไม่ดีก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ หากสงสัยอะไรก็อาจจะตอบไม่ได้นะฮะ